สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดวันนี้ ก็เริ่มที่จะเข้าสู่ในส่วนของเดือนมิถุนายน 2568 นะครับถือว่าเป็นเดือนที่ 6 ของปี 2568 แล้วก็วันนี้เหมือนเดิมนะครับ พาท่านผู้ชมมาวิเคราะห์ดูสถานการณ์ในส่วนของทิศทางมันสำปะหลังจะไปยังไงนะครับแล้วก็จะพาย้อนไปดูปัจจัยที่ส่งผลทำให้ราคามันสำปะหลังร่วงหนักนะครับท่านผู้ชมเชื่อไหมว่าท่านผู้ชมที่กำลังขุดขายอยู่ในช่วงนี้หรือว่าเมื่อ 2-3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยตอนปลูกเนี่ยเราปลูกอยู่ที่ราคาประมาณ3 บาทกว่านะครับบางพื้นที่3บาท40 3บาท50 สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ แต่ว่าพอถึงช่วงขุดมาขายผ่านไป1 ปีเนี่ยราคาถอยลงมาเหลือแค่บาทนิดๆนะครับณเวลานี้บางพื้นที่ก็อยู่ที่บาท30บาท40หรือว่าเต็มที่ก็คือบาท50 สตางค์ต่อกิโลกรัมในขณะที่บางโซนท่านผู้ชมที่เคยปลูกมันน้อยหรือว่ามันนานะครับขายได้ไม่ถึงบาทนะครับทั้งนี้เกิดจากอะไรนะครับเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันนะครับอย่าลืมนะครับว่ามันสำปะหลังเนี่ยเวลาปลูกเราปลูกในช่วง ที่ราคามันเป็นราคาของปีที่แล้วแต่ว่าเวลาเรามาขายเนี่ยเราเอามาขายในราคาปีนี้เพราะฉะนั้นในช่วง1 ปีที่ผ่านไปเนี่ย เวลามันก็ทำให้หลายๆอย่างเปลี่ยนครับรวมทั้งแม้กระทั่งราคาเดี๋ยววันนี้ส.เกษตรวันหยุดจะมาวิเคราะห์ปัจจัยที่ทำให้มันราคาร่วงในรอบที่ผ่านมาแล้วก็ โอกาสจะเป็นยังไงนะครับโดยเฉพาะในช่วงฤดูกาลปี 69 หลายๆท่านเลิกปลูกแล้วนะครับไปปลูกพืชชนิดอื่นก็คือไปปลูกอ้อยหรือว่าปลูกข้าวโพด หรือว่าพืชชนิดอื่นที่ชดเชยกันได้ก็อาจจะมาฟังดูนะครับว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงนะครับ จะพาย้อนไปดูสาเหตุที่มันราคาร่วงหนักแล้วก็สถานการณ์เป็นยังไงแล้วก็โอกาสในปี 69 จะเป็นยังไงท่านผู้ชมอย่าลืมรับชมจนจบนะครับก่อนอื่นนะครับฝากไว้ในส่วนของตัวฮอร์โมนเร่งการเจริญเติบโตส.เกษตรนะครับในช่วงแรกที่เราจัดโปรโมชั่นหลายๆท่านเอาไปทดลองใช้1ซองนะครับ ก็ปรากฏว่าช่วงนี้ไปทดลองใช้แล้วได้ผลหลายๆท่านกลับมาสั่งในช่วงนี้นะครับก็เลยมีในส่วนของเพิ่มโปรโมชั่นให้ในเดือนมิถุนายนเนี่ยราคาโปรโมชั่นเรายังเท่ากับเดือนพฤษภาคมอยู่นะครับก็เอาใจพี่น้อง FC นะครับอย่างเช่นวัน2วันที่ผ่านมามีหลายๆท่านนะครับที่ในระยะแรกสั่งไปแค่ซอง2ซองหรือเต็มที่5ซองเนี่ยแล้วก็กลับมาสั่งอีกรวมทั้งหมด20ซองก็มีนะครับ20 30ซองก็มีเพราะอะไรตอนนี้เรายังคงจัดโปรในราคาถูกอยู่นะครับท่านผู้ชมก็คือ ในราคาซองละ 179 บาท แล้วก็ถ้าสั่งตั้งแต่ 2 ซองขึ้นไปฟรีค่าส่ง พิเศษสั่ง 5 ซองขึ้นไปเหลือซองละ 170 บาทถ้วนนะครับ ถ้าสั่งตั้งแต่ 5 ซองขึ้นไป หรือถ้าท่านผู้ชมสนใจจริงๆนะครับ ก็มีหลายท่านมาต่อสั่ง 20 ซองขึ้นไป ก็จะมีราคาพิเศษให้ ก็เดี๋ยวลอง inbox เข้ามาถามดู ย้ำนะครับที่เรากล้าขายราคาถูก เดี๋ยวจะมองว่าเอ๊ะมันราคาถูกไปมันจะไม่ดีไหม จริงๆ หน้าซองมัน 500 บาทนะท่านผู้ชมเราตั้งราคาไว้ที่ 500 บาทนะ แต่ว่า เนื่องจากเราเป็นการขายตรงนะครับ ก็คือหมายความว่าให้เอามาเสริมให้กับ FC ผู้ติดตามส.เกษตรวันหยุดเฉลิมฉลองผู้ติดตามครบ 300,000 คนนะครับ แล้วก็กำลังจะก้าวเข้าสู่แสนที่ 4 เพราะฉะนั้นคุณภาพ 500 บาท แต่ว่าเอามาขายให้ท่านผู้ชมแค่ 179 บาทนะครับ 179 บาท 1 ซองฉีดได้ 5-10 ไร่นะครับ 5-10 ไร่ โดยเฉพาะในช่วงนี้ มันสำปะหลังราคาตกก็ควรจะลดต้นทุนนะ เพราะฉะนั้นตัวไหนที่มันสามารถที่จะลดต้นทุนได้ก็ ลดต้นทุนไปนะครับ ตัวนี้ใช้ได้ดีจริงนะครับ ใช้ได้กับพืชทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นข้าวอ้อยมันสำปะหลังข้าวโพด ถั่ว หรือว่ายางพาราปาล์มน้ำมัน ที่เรากล้ายืนยันเพราะว่าส.เกษตรวันหยุดมีแปลงสาธิตแล้วก็เราทดลองใช้ได้หมด แล้วก็ยืนยันด้วยท่านผู้ชมที่ตอนแรกเรากล้าขายในราคาถูกมากๆนะครับในช่วงแรกใครที่ทันซองละ 199 บาท ตอนนี้ก็กลับมาซื้อเป็น 10-20 ซองครับ รีบย้ำนะครับโปรโมชั่นในช่วงเดือนมิถุนายน 1 ซอง 179 บาทครับตั้งแต่ 5 ซองขึ้นไปลดเหลือซองละ 170 บาท เฉพาะเดือนมิถุนายนนี้นะครับ ท่านผู้ชมจะซื้อก็รีบซื้อนะครับ ฝากไว้ส.เกษตรนะครับฮอร์โมนส.เกษตร โดยส.เกษตรวันหยุดนะครับ ก็รับประกันคุณภาพโดยส.เกษตรวันหยุด ขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนนะครับ แล้วก็สนใจก็โทรสั่งซื้อตามที่ขึ้นนี้นะครับ ตามเบอร์ที่ขึ้นหรือว่าท่านผู้ชมที่รับชมผ่านเพจก็สามารถ inbox เข้ามาสั่งได้นะครับ ตรงนี้ฮอร์โมนส.เกษตรนะครับ ทีนี้เรากลับมาดูนะครับในส่วนของ ทิศทาง สถานการณ์จะเป็นยังไงก่อนอื่นไปดูก่อนนะครับว่าสาเหตุที่มันร่วงหนักนะครับ มีปัจจัยเดียวนะครับ ปัจจัยเดียว แล้วก็ต้องยอมรับว่า ตั้งแต่ช่วงปี 62 63 ราคามันตกต่ำนะครับ ถ้าดูกราฟมันเนี่ย 62 63 ตกต่ำ64เนี่ยราคาเริ่มขยับขึ้นนะครับ 64 ราคาเริ่มขยับขึ้น 65 นี่ขึ้นไปพีคเลย แล้วก็นึกว่าพีคสุดแล้ว 65 66 นี่พีคสูงสุดนะครับ สูงสุดถึงขั้นบางท่านเนี่ยไปขายมันในช่วง เมื่อเดือนมีนาเดือนเมษาหรือว่าถึงประมาณตุลาปี 66 เนี่ยบางท่านขายได้4บาท20 สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ นั่นคือในช่วงที่บูมจริงๆ สาเหตุที่ราคาอัพขึ้นไปสูงขนาดนั้นเกิดอะไรขึ้นนะครับ เกิดจากการที่เราส่งออกได้มากขึ้นนะครับ ในช่วงปี 65-66 นะครับ 65-66 เนี่ยเราส่งออกได้ทะลุ 8-9 ล้านตันนะครับ แล้วก็มีแนวโน้มที่จะแตะ 10 ด้วยนะครับถ้าไม่มีการเบรกถอยมาก่อนทำให้ราคาพุ่งขึ้นไปหนักนะครับแล้วก็หลังจากนั้นหลายๆท่านก็เร่งปลูกนะครับพอราคาดีก็มีการปลูกนะครับปลูกกันมากขึ้นนะครับในช่วงปี 66-67 คือไม่ต้องแปลกใจนะครับเวลาเราเห็นพืชอะไรราคาดีเราก็ปลูกแต่ว่าเราลืมไปว่าเราปลูกในปีนี้แล้วเราไปขายปีหน้านะครับเพราะฉะนั้นปัจจัยในเรื่องการส่งออกนะครับเป็นปัจจัยหลักช่วง 656 ส่งออกได้สูงมากนะครับแล้วพอ 67 เนี่ยส่งออกต่ำหวบลงมาเป็นประวัติการไปใกล้เคียงกับปี 62 กับ 63 ที่ราคาต่ำมากนะครับจะบอกว่าปี 62 กับ 63 เนี่ยราคายังไม่ต่ำเท่ากับปี 68 ปีนี้ด้วยเดี๋ยวเราจะมาดูกันเพราะอะไรนะครับสิ่งที่น่าคิดนะครับในช่วง ที่มันไต่ขึ้นมาเนี่ยมันไต่ขึ้นมาตั้งแต่ 64 65 66 นะครับมันไต่ขึ้นเป็น step แต่พอตอนลงนะครับ 66 นี่หลายๆท่านเห็นว่าราคาดีบางท่านปลูกทั้งมันนาทั้งมันปกติมันน้อยมันอะไรปลูกหมดนะครับเพราะว่า มัน 30% เนี่ยเราไปขายได้4บาท20 สตางค์ก็มีถ้าไปขายที่โรงแป้งราคาดีๆนะครับทำให้หลายๆท่านปลูกเพราะฉะนั้นในเรื่องส่งออกนะครับปี 67 ส่งออกเราหวบลงมานะครับเหลือแค่ประมาณ6ล้านตัน จาก8ถึง9ล้านตันเหลือ6ล้านตันนะครับหายไปประมาณ3ถึง4ล้านตันนะครับ โดยเฉพาะประเทศหลักที่เราส่งออกก็คือประเทศจีนนะครับประเทศจีนนำเข้ามันจากไทยน้อยลงแป้งมันนี่ไม่ลดลงมากเท่าไหร่แต่ที่ลดลงมากก็คือในส่วนของมันเส้นนะครับมันเส้นลดลงเป็นจำนวนมากทำให้ตั้งแต่ปี 67 เป็นต้นมานะครับโดยเฉพาะช่วงปลายปีช่วงต้นปีนี้ยังคิดว่าสดใสอยู่แต่พอช่วงปลายปี 67 เนี่ยราคาร่วงลงมาหนักนะครับจาก3บาทกว่าเหลือ2บาทแล้วก็เหลือบาทกว่านะครับในช่วงปลายปี 67 นะครับนั่นก็คือเป็นปัจจัยในเรื่องของการส่งออกนะครับเป็นปัจจัยในเรื่องการส่งออกเราส่งออกได้น้อยลงโดยเฉพาะมันเส้นแล้วก็ประเทศที่ออเดอร์ที่เราส่งออกไปมากที่สุดประมาณ 70% ก็คือประเทศจีนนะครับพอในช่วงปี 67 เนี่ยเขานำเข้ามันจากเราโดยเฉพาะมันเส้นลดลงไปถึงครึ่งหนึ่งนะครับทำให้มีปัญหาจะเห็นว่าพอในช่วงปี 67 เนี่ยไม่มีลานไหนตากมันเลยนะครับไม่มีลานตากเลยจะมีแต่โรงแป้งที่ รับซื้อมันนะครับเพราะอะไรเพราะว่ามันเส้นเนี่ยจีนไม่ออเดอร์พอจีนไม่ออเดอร์ราคามันเส้นก็ไปต่อยากแล้วก็เกิดอะไรขึ้นต่อเนื่องนะครับในช่วงปี 67 นะครับ ในช่วงปี 66 เนี่ยมันราคาดีเชื่อแน่หลายๆท่าน หันมาปลูกมันกันมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นมันครบขวบที่ปลูกตามฤดูกาลหรือว่ามันน้อยหรือมันนาที่อายุประมาณ 4-5-6 เดือนเนี่ยหลายๆท่านก็ปลูกพอช่วงที่มันออกมันก็ผ่านไปปีหนึ่งมันออกนะครับปี 67 โดยเฉพาะช่วง ตั้งแต่ 67เนี่ยเริ่มถอยลงมาเรื่อยๆนะครับช่วงต้นปียังไม่เท่าไหร่ถอยลงมาเรื่อยๆพอปลายปีนี้ร่วงลงมาหนักนะครับ นั่นก็คือมีปัจจัยหลักก็คือในเรื่องการส่งออกที่เราส่งออกได้น้อยลงแล้วก็พื้นที่การเพาะปลูกผลผลิตแล้วก็สภาพภูมิอากาศเหมาะสมด้วยในช่วงปี 66 นะครับทำให้มันสำปะหลังออกสู่ท้องตลาดในปี 67 เยอะแล้วก็ส่งออกได้น้อยแต่ของออกเยอะต่อให้ไม่เยอะมากกว่าปี 65 หรือ 64 เท่าไหร่ก็ตามแต่สิ่งที่มันเป็นจุดที่สำคัญก็คือในส่วนของปลายทางนะครับ ในส่วนของปลายทางที่เราส่งออกเนี่ยมันส่งออกได้น้อยก็ส่งผลทำให้ในส่วนของสถานการณ์ราคาร่วงลงหนักฝันสลายจากช่วงปลายปี 66 เนี่ยราคา 4 บาทนะครับมัน 20% ปลายปี 66 ราคา 4 บาท พอช่วงปลายปี 67 ราคาเหลืออยู่บาทกว่านะครับบาทไปปลายด้วยปี 67 ยังถือว่าดีอยู่นะครับ แล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งนะครับ ตรงนี้เป็นเรื่องปกตินะครับท่านผู้ชมหลายๆท่านพยายามเวลาบอกว่ามันราคาร่วงเนี่ย หลายๆท่านบอกว่ามันร่วงหนักเพราะว่าเรามีการนำเข้านะครับ ปกติเนี่ยเรามีการนำเข้ามันสำปะหลังจากประเทศเพื่อนบ้านอยู่แล้วนะครับตั้งแต่ไม่ว่าราคามันจะเป็นยังไงนะครับจะสูงจะต่ำเนี่ยเรามีการนำเข้ามันสำปะหลังจากประเทศเพื่อนบ้านอยู่แล้วก็คือกัมพูชากับทางด้านสปป.ลาวนะครับโดยนำเข้า2ส่วนหลักๆก็คือนำเข้ามันเส้นเป็นหลัก แล้วก็มีนำเข้าหัวมันสดนะครับในเรื่องของการนำเข้าก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งนะครับแต่ว่า พยายามให้มอง2มุมนะครับในเรื่องการนำเข้าเนี่ยไม่ใช่สาเหตุที่ทำให้มันตกเพราะว่านำเข้าเนี่ย นำเข้าเป็นประจำอยู่แล้วตั้งแต่ช่วงแม้กระทั่งปี 65-66 ราคามันสูงๆเนี่ย เราก็มีการนำเข้าในเรทประมาณนี้ประมาณ 11 12 13% อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่ปัจจัยหลักนะครับนี่คือสรุปให้เห็นนะครับว่าสิ่งที่มันทำให้มันร่วงหนักปัจจัยแรกนิดเดียวนะครับประเทศจีนสั่งออเดอร์นำเข้าจากเราน้อยลงนะครับ แล้วก็ที่น่าเป็นห่วงไปดูประเทศเพื่อนบ้านดูสถิติเนี่ยเวียดนามพอในขณะที่ไทยเนี่ยส่งออกได้ลดลงแต่เวียดนามกลับสวนทางกันส่งออกได้มากขึ้นนะครับส่งออกไปยังประเทศจีนด้วยตรงนี้ที่เป็นประเด็นที่น่าเป็นห่วงนะครับเพราะว่าระยะยาวเนี่ยถ้าตลาดเวียดนามเขาสามารถที่จะตีคู่กับตลาดไทยได้ น่าจะเป็นผล ระยะยาวต่อราคามันสำปะหลังแน่นอนนะครับ นั่นคือปัจจัยที่ทำให้มันร่วงครับการส่งออกได้น้อยลงพื้นที่ปลูกเยอะผลผลิตออกเยอะแล้วก็นำเข้าอาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งแต่ว่าไม่ใช่ปัจจัยหลักเพราะว่านำเข้าเนี่ย มีอยู่เป็นประจำอยู่แล้วทีนี้แนวทางในการแก้ไขจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวจะบอกว่า มีบอกเฉยๆว่ามันลงเพราะอะไรแนวทางการแก้ไขก็กลับไปอุดในส่วนของจุดที่มันเป็นปัญหานะครับปัญหาหลักเราตอนนี้เราปลูก แล้วเราผลิตในประเทศแล้วเราไม่สามารถใช้เองได้ในประเทศ เกือบ 70-80% เราส่งออกทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะทำให้เกิดความยั่งยืนก็คือเราจะต้องหาตลาดนะครับ เราจะต้องไปหาตลาดที่ส่งออกได้นะครับ โดยเฉพาะประเทศจีนเนี่ย เป็นตลาดหลักตลาดหลักเราก็ควรจะไปก็คือควรจะดิวไว้ให้เหมือนเดิมนะครับทำยังไงก็ได้ให้การส่งออกไปใกล้เคียงกับปี 65-66 นะครับไม่ต้องไปหาอะไรมากถ้าจีนเป็นมิตรกับเราหรือว่า ตัวหนึ่งที่มันเป็นปัจจัยที่ทำให้จีนออเดอร์มันจากเราน้อยลงในปี 67 ก็คือในเรื่องของ เขาใช้ข้าวโพดแทนนะครับเขาใช้ข้าวโพดแทนเพราะฉะนั้น ต้องไปภาวนาให้ผลผลิตข้าวโพดในประเทศจีนเนี่ยมีน้อยนะครับมีน้อยหรือว่าไม่พอใช้หรือมีแต่ราคาแพงครับเหมือนปี 65-66 เนี่ยเขาก็จะกลับมาสั่งในส่วนของมันสำปะหลังที่หลักๆก็คือมันเส้นเนี่ยที่เขาเอาไปใช้ในเป็นอุตสาหกรรมอาหารสัตว์หรือว่าเป็นการใช้ในการผลิตเอทานอลนะครับตัวนั้นก็จะเป็นปัจจัยที่จะทำให้ในส่วนของราคามันเนี่ยยั่งยืนนะครับราคามันยั่งยืนก็คือต้องอุดในเรื่องของการส่งออกไปยังประเทศจีนแล้วก็ที่สำคัญ นอกจากจีนแล้วเนี่ยเราจะต้องมองให้เป็นโอกาสนะครับอย่างเช่นปี 67 เนี่ยเป็นปัญหาเพราะว่าเราพึ่งพาส่งออกจีนเป็นหลักเพราะฉะนั้นถ้าจีนมีปัญหาเราก็จะต้องแสวงหาตลาดใหม่นะครับซึ่งนอกจากจีนแล้วเรายังส่งออกไป ประเทศเพื่อนบ้านเราอาเซียนนะครับก็คืออินโดนีเซียเราก็ส่งออกไปเยอะนะครับถือว่าเป็นอันดับ2เพราะฉะนั้นในส่วนของอินโดนีเซียเราก็อาจจะต้องไป พึ่งพาเขาไว้หรือว่าไปหาทางออกหาตลาดตรงนั้นนะครับปีที่แล้วเนี่ยเราส่งออกจีนไป 70.4% นะครับไปอินโดนีเซีย 6.3 นะครับ 6.3% แล้วก็มีญี่ปุ่นนะครับ 4.6% มาเลเซียนี่ 3.1 นะครับ 3.1% สหรัฐอเมริกา 2.0 แล้วก็รวมทั้งเกาหลีใต้ด้วยก็ 2.0 เนี่ยเรามองตรงเนี้ยก็คือตอนนี้ คือถ้าไปหวังพึ่งรัฐบาลจริงๆรัฐบาลเนี่ยจะต้องเป็นเซลแมนก็คือไปขายของนะครับคือประเทศไทยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นข้าวอ้อยมันสำปะหลังพืชทุกชนิดนะครับเรา บริโภคในประเทศน้อยเราพึ่งพาการส่งออกเป็นหลักเพราะฉะนั้นรัฐบาลยุคไหนที่มีในเรื่องของ ความสามารถในการเป็นเซลแมนก็คือไปขายสินค้าต่างประเทศเก่งโดยเฉพาะขายสินค้าพวกเกษตรกรรมผลผลิตทางเกษตรกรรมเนี่ย ในส่วนของพืชผลทางการเกษตรก็จะราคาดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นจุดที่เราจะต้องไปพิจารณาก็คือในเรื่องของการส่งออกมันสำปะหลังเนี่ยถ้าพึ่งพารัฐบาลยากช่วงหลังก็จะมีสมาคมต่างๆนะครับที่เป็นหัวหอกทะลวงฟันก็คือเป็นคนที่เขาเอามันจากเราไปทำเป็นแป้งหรือมันเส้นนี่แหละเขาต้องไปวิ่งหาตลาดเพื่อส่งออกนะครับซึ่งที่ผ่านมาก็มีหลายพื้นที่เดี๋ยวเรามาพูดอีกทีในช่วงแนวโน้มปี 69 นะครับแต่ตรงนี้ดูก่อนนะครับการส่งออกนะครับ เป็นหัวใจสำคัญไม่ต้องพูดอะไรไม่ต้องคิดอะไรมากถ้าการส่งออกส่งออกได้น้อยราคาก็ตกส่งออกได้มากราคาก็สูงนะครับแล้วก็พื้นที่เพาะปลูกนะครับ ปี 65-66 เนี่ยระดมกันปลูกเยอะนะครับ แล้วก็มาขายปี 67 เป็นไงครับ ราคาร่วง ปี 67 ก็ยังไม่ร่วงเท่าไหร่ก็ยังมีการปลูกเยอะพอสมควรนะครับ เพราะว่าปี 67 ช่วงต้นปีช่วงที่มันออกเยอะฤดูกาลมันประมาณช่วงเดือน มกรากุมภามีนาเมษาราคายังยืนอยู่เหนือ 2 บาทอยู่นะครับ ราคายังยืนอยู่เหนือ 2 บาทอยู่ บางมันที่มีเปอร์เซ็นต์เยอะๆ 30% ก็มีโอกาสยืนอยู่เหนือ 3 บาทด้วยซ้ำนะครับ ในส่วนของช่วงต้นปี 67 ทำให้มีการปลูกเยอะ แล้วก็หลังจากนั้น พอปลายปี 68ขออภัยปลายปี 67 แล้วก็ต้นปี 68 เกิดอะไรขึ้นนะครับ ปลูกต้นปี 67 มาขายต้นปี 68 ที่ร่วงหนักที่สุดก็คือในช่วงต้นปี 68 นี่แหละครับ เป็นผลกระทบมาจากช่วงต้นปี 67 มีการปลูกเยอะเพราะว่าราคายังดี นี่คือพื้นที่เพาะปลูกนะครับ ปริมาณปลูกก็เยอะนะครับ ก็จะเป็นปัจจัยที่ทำให้ สถานการณ์มันปี 68 เนี่ยราคาร่วงลงหนักนะครับ โดยเฉพาะต้นปีแล้วก็ณเวลาปัจจุบันมันน้อยมันนา มันอะไรที่ระดมปลูกในช่วงที่ราคาดี อย่าลืมนะครับช่วงกลางปี 67 ราคาก็ยังไม่ถือว่าขี้เหร่มากนักนะครับ ราคายังเป็นที่น่าพอใจอยู่ยังขายได้เหนือ 2 บาทอยู่มัน 25% นะครับ เพราะฉะนั้นก็ยังคงมีการปลูกเยอะอยู่จนกระทั่งส่งผลกระทบมาถึงในปี 68 นี่แหละเดี๋ยวจะพูดต่อไปนะครับ แล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งที่เวลาพูดเรื่องนี้พี่น้องเกษตรกรบอกว่า มีการนำเข้าเป็นจำนวนมากครับจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้านกัมพูชากับสปป.ลาว ก็ตรงนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ ต้องยอมรับว่าเป็นตัวหนึ่งแต่ไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ซื้อเขาเขาก็อาจจะไปขายให้จีนได้ในราคาต่ำกว่าเรานะครับ เพราะฉะนั้นก็มีในเรื่องของการนำเข้านี่คือสถานการณ์ปี 68 นะครับทำให้ปี 68 ร่วงลงหนักลงมาอีกต่อเนื่องจาก 67 68 แต่ทีนี้สถานการณ์ปี 69 จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามามองไปข้างหน้าพร้อมกันที่ผ่านมาช่างมัน ตอนนี้หลายๆท่านไม่เอาแล้วนะครับ ลงทุนไป 6,000 บาท ขายได้ไร่ละ 4,000 บาทนะครับ บางท่านลงทุนไป 40-50 ไร่นะครับ 10 ไร่เอาถ้าเอาง่ายๆ ลงทุนไป 10 ไร่ ลงทุนไป 60,000 เนี่ยขายได้ 40,000 นะครับขาดทุน 20,000 ไม่รวมค่าแรงค่าอะไรที่เรายังไม่คิดนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขาดทุนอยู่แล้ว ทีนี้สถานการณ์ปี 69 จะเป็นยังไงนะครับ ปี 69 ก็จะมอง 3 ประเด็นเหมือนกัน ประเด็นแรกก็คือในเรื่องการส่งออกนะครับสถานการณ์ปี 69 จะดูสถานการณ์ปี 69 ต้องดูปี 68 เป็นฐานก่อนนะครับ เพราะว่าปลูกปี 68 ไปขายปี 69 นะครับ เพราะฉะนั้นสถานการณ์ปี 68 เนี่ยเรื่องการส่งออก เรื่องการส่งออกเรามีข่าวดีมาตั้งแต่ช่วงต้นปีก็คือในเรื่องของการที่รัฐบาล โดยกรมการค้าต่างประเทศกระทรวงพาณิชย์เนี่ยได้พาผู้ประกอบการไปรถโชว์ไประดมในส่วนของการขายมันที่ประเทศจีนนะเป็นหลัก แล้วก็มีออเดอร์เข้ามา 2 ล้านกว่านะครับ อย่าลืมนะว่าปี 67 เนี่ยเราส่งออกได้ทั้งปีประมาณ 6 ล้านนะครับ แต่ปี 68 เนี่ย ปี 68 ประมาณ 2-3 เดือนแรกเราส่งออกไปได้ประมาณ 2 ล้านกว่าแล้วนะครับ 2 ล้านกว่า ซึ่งมากกว่าปี 67 ประมาณ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะฉะนั้นการส่งออกเริ่มเห็นท่าทีสดใสแต่เดี๋ยวก่อนครับ ตอนแรกก็สดใสนะครับ แต่พอมาเจอในส่วนของปัญหาหลักที่ทั่วโลกเจอณเวลานี้ไทยก็ยังไม่ได้มีการเจรจากับทางด้านสหรัฐอเมริกานะครับ ในเรื่องการขึ้นภาษีทางการค้านะครับ ตัวนี้ยังคาราคาซังอยู่ ซึ่งจะเป็นนกลไก ที่มาตอนในช่วงต้นปี 2-3 เดือนแรกเนี่ยสดใส แต่พอมาดูมาตรการภาษีมันเจอมาตรการภาษีของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แล้วเนี่ย ก็ต้องไปดูนะว่าตัวนี้จะส่งผลกระทบต่อมันสำปะหลังมากน้อยขนาดไหน อเมริกาหรือว่าสหรัฐอเมริกาเขาไม่ได้ขึ้นภาษีแต่กับเราเขาไปเล่นกับจีนด้วยนะครับ ไปเล่นกับจีนเราโดน2เด้งนะครับ ตอนนี้เราส่งออกถ้าดูจากข้อมูลตรงนี้เราส่งออกมันสำปะหลังไปสหรัฐอเมริกาประมาณ 2.0% เขาขึ้นภาษีเป็นฐานอยู่แล้ว 10% เพราะฉะนั้นมันสำปะหลังมีโอกาสจะแพงขึ้นอยู่แล้ว 10% ต่อให้เจรจาได้ ถ้าเจรจาไม่ได้ก็มีโอกาสที่จะขึ้นถึง 30-40% นะครับราคาที่จะส่งออกนะครับนั่นก็จะเป็นปัญหาที่ทำให้ส่งออกมีปัญหาแน่นอนเพราะราคาสูงขึ้น แล้วก็ในขณะเดียวกันกับประเทศจีน อเมริกาสหรัฐอเมริกากับจีนก็ไปสู้กันทางด้านสงครามการค้า ซึ่งก็ภาวนาว่าให้จบนะครับ ตรงนี้จะส่งผลกระทบต่อเราโดยอ้อม ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเศรษฐกิจของประเทศจีนพังเนี่ยส่งออกมันสำปะหลังเราก็จะมีปัญหาไปด้วย อย่าลืมนะว่าเรายังพึ่งพาการส่งออกจีนเป็นหลักนะครับ เพราะฉะนั้นมุมมองในช่วงนี้ยังเป็นกลางๆอยู่นะครับ ยังไม่รู้จะออกทางไหนในเรื่องภาษีของสหรัฐนะครับ แต่ว่าข่าวดีก็คือในช่วงต้นปีส่งออกมากขึ้นนะครับ มากกว่าปี 67 เยอะพอสมควร แล้วก็ล่าสุดก็คือในเรื่องของการที่ผู้ประกอบการร่วมกับกรมส่งเสริมกรมการค้าต่างประเทศนะครับ ไปเปิดตลาดที่ประเทศอินเดียนะขออภัยนะซาอุดิอาระเบีย ซึ่งอาจจะเป็นปริมาณน้อย แต่ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดี คือเขาเอาไปทดลองใช้ดูก่อนนะครับ ปกติทางด้าน ประเทศซาอุดิอาระเบียเนี่ยเขามีในเรื่องของ อุตสาหกรรมอาหารสัตว์เยอะนะครับเขามีการเลี้ยงสัตว์หลายชนิด เพราะฉะนั้นเราก็ไปรถโชว์ในเรื่องของการไปส่งเสริมให้เป็นอาหารสัตว์นะครับล็อตแรกเขาสั่งไปประมาณ 20,000 ตันนะครับ ก็เป็นมันอัดเม็ด ถ้าใช้ได้ดีก็น่าจะมีการออเดอร์ต่อ ตอนนั้นก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่มองว่าสดใสนะครับไม่นับภาษีทางด้านอเมริกาสหรัฐอเมริกาที่กำลังตั้งอยู่ตรงเนี้ยก็ยังถือว่าสดใสนะครับในช่วงปี 68 ต่อเนื่อง 69 ในเรื่องการส่งออก แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งไม่เอามาคิดไม่ได้นะครับ ก็คือในเรื่องของการเพาะปลูก เท่าที่เช็คข้อมูลนะครับ ไม่ต้องไปไหนดูรอบๆนะครับ รอบๆข้อมูลที่เรามีเครือข่ายอยู่เนี่ย พบว่าหลายๆท่านเลิกปลูกมันนะครับ อย่างของส.เกษตรวันหยุดปกติเราปลูกมัน 50 ไร่นะครับ เคยปลูกสูงสุด 100 ไร่นะครับ ปีนี้ปลูกมันแค่ 10 ไร่นะครับ อีกที่เหลือปลูกอ้อยนะครับ ปลูกอ้อยบ้าง ปลูก ข้าวโพดบ้างนะครับ ก็คือปลูกข้าวบ้าง ก็คือทำเป็นแปลงสาธิตนะครับ แล้วเรามีแปลงสาธิตมีสวนปาล์มด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นพื้นที่ปลูกหายไปเยอะแน่นอน พื้นที่ปลูกหายไปเยอะก็จะส่งผลต่อราคา เพราะว่าของเนี่ยมีน้อย แต่ถ้าความต้องการยังเยอะอยู่นะครับ ก็จะ ทำให้ในส่วนของราคามีโอกาสที่จะดีดกลับตัวในช่วงปี 69 ได้ ในขณะเดียวกันนะครับ จับตาดูการนำเข้าเช่นเดียวกันหลายๆท่านก็จะบอกว่าเอ๊ะสุดท้ายเขาก็นำเข้าอยู่ดี ท่านผู้ชมอย่าลืมนะว่ามันสำปะหลังของไทยของลาวของกัมพูชาเนี่ยออกมาในช่วงฤดูกาลเดียวกัน แล้วก็ปรากฏว่าที่เช็คข้อมูลกับเครือข่ายที่อยู่ทางด้านสปป.ลาวเนี่ยพบว่าเขาก็ปลูกน้อยลงเช่นเดียวกัน ไม่ใช่ว่าเขาขายได้ราคาดีนะไทยขายได้ราคาถูก ลาวก็ขายได้ราคาถูกเช่นเดียวกันนะครับ แล้วท่านผู้ชมหลายๆท่านที่มองว่าเอ๊ะผู้ประกอบการไปนำเข้าจากลาวทำให้มันไทยต่ำการนำเข้าจากลาวหรือว่ากัมพูชามีต้นทุนในการขนส่งนะครับค่อนข้างจะเยอะพอสมควร เพราะฉะนั้นถ้าให้เขาเลือกเนี่ยระหว่างเอามันไทยกับมันต่างประเทศ แล้วราคามันต่างประเทศถึงจะต่ำกว่ามันไทย แต่มีค่าขนส่งเข้ามาคิดว่าราคาไม่น่าจะต่างกันใกล้เคียงกันดีไม่ดีมันเราถูกกว่าได้นะครับ นั่นคือเป็นปัจจัยที่น่าคิดนะครับ เพราะฉะนั้นสรุปมุมมองในส่วนของปี 2569 นะครับซึ่งจะเริ่มตั้งแต่ช่วงประมาณเดือนตุลาคมปีนี้มองว่าปัจจัยการส่งออกเนี่ยถ้าไม่นับรวมภาษีสหรัฐอเมริกาที่ตั้งขึ้นมาเนี่ย แล้วจะส่งผลกระทบอะไรยังไงเพราะเรายังไม่ได้เจรจานะครับ ก็ยังมองว่าการส่งออกเนี่ยอย่างน้อยไม่น่าจะต่ำกว่าปี 67 นะครับปี 67 6 ล้านตัน ปี 68 น่าจะมากกว่า แล้วก็ที่สำคัญถ้าเทียบในช่วง 3 เดือนแรก เดือนมกราคมกุมภามีนาเนี่ยส่งออกไปแล้ว 2 ล้านกว่านะครับ มากกว่าปี 67 นะครับ ถึง 21% ถ้าเทียบกับปีเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็ยังมองว่าโอกาสที่จะมากกว่า 6 ล้านตัน อาจจะมี 7-8 ล้านตันเนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญไปเจาะตลาดส่งออกด้านอื่นด้วย แล้วก็บวกกับในส่วนของพื้นที่เพาะปลูกน้อยลงผลผลิตที่ออกสู่ท้องตลาดก็น่าจะน้อยลง ตัวนั้นก็จะน่าจะเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ทำให้ในส่วนของราคามันเนี่ยมีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไปมากกว่าปี 67 68 ได้ คือต่ำกว่านี้ไม่ได้แล้วท่านผู้ชมต่ำกว่านี้ไม่มีใครปลูกแน่ๆเพราะว่าบาท 30 บาท 40 นี้นะครับถ้าต่ำกว่านี้คือเหลือไม่ถึงบาทแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นไม่น่าจะต่ำกว่านี้แล้วนะครับ โดยเฉพาะในช่วงนี้ แล้วก็ในเรื่องของการนำเข้าหลายๆท่านก็เป็นห่วงนะครับ ในการนำเข้าเนี่ยมันต่างประเทศมันประเทศเพื่อนบ้านก็น้อยเหมือนกันนะครับในช่วงนี้เขาปลูกน้อยเหมือนเราเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็น่าจะเป็นปัจจัยบวกนะครับ นี่คือมุมมองของส.เกษตรวันหยุดนะครับ ที่เราเกาะติดในเรื่องของมันสำปะหลังมาเป็น10 ปีนะครับ แล้วก็เรามีปลูกนะครับ เรามีพื้นที่ปลูกทุกอย่างนะครับ ใครที่สนใจก็มาดูนะครับ มาดูแปลงสาธิตของส.เกษตร ไม่ว่าจะเป็นอ้อยข้าวมันสำปะหลัง ปาล์มน้ำมันนะครับ เรามีหมดข้าวโพดแล้วก็มีนะครับ แล้วก็ยางพาราเราก็มีก็เป็นสิ่งที่เราติดตามแล้วที่สำคัญเราก็ลิงก์กับในส่วนของลานนะครับลานที่รับซื้อแล้วก็ผู้ประกอบการที่ผลิตโรงแป้งต่างๆเราก็มีข้อมูลในส่วนตรงนี้แล้วก็รวมทั้งข้อมูลการส่งออกนะครับที่มีแล้วก็มาแชร์กับท่านผู้ชมนะครับแล้วก็สุดท้ายฝากไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับในส่วนของฮอร์โมนเร่งการเจริญเติบโตส.เกษตรย้ำว่าไม่ได้แพงนะท่านผู้ชม179 บาทจาก500แล้วใครที่เอาไปทดลองใช้ถูกวิธีนะครับถ้าใช้ถังเล็กก็คือเรามีช้อนกาแฟเล็กแถมไปให้ในลังที่ส่งไปนะครับท่านผู้ชมก็เอาไป แบ่งนะครับสมมติถัง20 ลิตรก็ใส่แค่2ช้อนกาแฟเล็กๆนะครับ ฉีด7วันฉีดครั้งหนึ่งนะครับฉีดให้ถูกวิธีใช้ได้ผลแน่การันตีจากหลายๆท่านที่เอาไปทดลองใช้ซอง2ซองแล้วกลับมาซื้อ20ซองนะครับหลายท่านเลยเพราะอะไรเพราะว่ากลัวว่าเราจะขึ้นราคาตอนนี้ต้องตุนไว้ก่อนนะครับโดยเฉพาะข้าวก็ได้ผลดีช่วงนี้กำลังเป็นช่วงเทศกาลของข้าวนาปีนะครับก็ฝากไว้นะครับเป็นข้อมูลขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนฮอร์โมนส.เกษตรวันส.เกษตรนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ช่วงเริ่มแรกจนกระทั่งจะก้าวเข้าสู่ผู้ติดตาม 400,000 คนนะครับแล้วก็ เราก็ยังมีเรื่องราวดีๆมาแชร์ให้ท่านผู้ชมได้รับชมอยู่เรื่อยๆโดยเฉพาะคลิปการพยากรณ์อากาศเราก็มีทุกวันนะครับเช้าเที่ยงเย็นนะครับก็ทุกวัน วันธรรมดาก็ อัดอยู่ช่วงเย็นนะครับอยู่ที่กรุงเทพนะครับส่วนวันเสาร์อาทิตย์เราก็ลงพื้นที่แปลงสาธิตอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีหนองบัวลำพูนะครับแล้วก็มีที่จังหวัดหนองคาย ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ